สร้างสรรค์โดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง
หลวงพ่อครับทำไมมงคลสูตรข้อที่ยี่สิบสี่พระพุทธเจ้าถึงบอกให้เรามีความสันโดษครับ
อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากข้อก่อนๆพอคนเราเริ่มมีอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยคนมันจะทะยานจะทะยานโลภไม่มีที่สิ้นสุด
อืม อืม ครับ
อันนี้เปรียบเสมือนเบรก เอ บี เอส
<laughs>
คือคำว่าสันตุฏฐีเนี่ย
เออ
แปลว่ายินดีในสิ่งที่ตนมี
อืม
คือยินดีในสิ่งที่ตนมีพอใจในสิ่งที่ตนได้เนี่ย
ฮะ
นี่เรียกว่าสันโดษ
อืม
แต่ไม่ใช่หยุดการทำนะไม่หยุด
อืม
แต่ให้พอใจ
อา
พอใจไหมในตำแหน่งนี้ แต่หากจะเลื่อนขึ้นอีกก็ยินดี
ครับ อืม
แต่ไม่ต้องไม่ใช่ว่าไปประหัตประหารทำลายล้างปีนป่ายเหยียบหัวใครก็ได้
อืม
อย่างนี้คือเรียกไม่สันโดษ
คำว่าสันโดษที่เราคุยคุยกันในบริบทที่เราเคยเคยใช้กันน่ะกับในทางธรรมนี่มันต่างกันไหม
พุทธเจ้าสอนพระจะสอนเรื่องมักน้อย
อืม
ถ้าพระให้มักน้อย
ฮะ
อย่ามักมากหมายว่าพระต้องมีบริขารพอใช้มีจีวรพอใช้มีที่อยู่พอใช้มีอาหารพอใช้
อา อืม
ที่เหลือให้เอาเข้ากองกลาง
อ๋อ
พุทธเจ้าเนี่ยเป็นยอดของสหกรณ์
อืม <chuckles>
คือเข้ากองกลางทั้งหมดเป็นขังสังฆะ
อา ครับ
พอเป็นสังฆะแล้วจะเบิกมาใช้เบิกมาใช้ได้เลย
อืม
โดยในนี้ผู้ที่มีบารมีมากก็ลงสังฆะมากก็ไปเอื้อเฟื้อคนที่มีบารมีน้อย
ครับ อืม ครับ
นี่พอมาสอนชาวบ้านจะสอนให้มักน้อยไม่ได้
ใช่
พุทธเจ้าก็เลยสอนสันโดษ
อ๋อ
ให้เคารพสิทธิ
ครับ
ในกันและกัน นี่ความหมายของสันโดษ
อืม แต่ไม่ได้หมายความว่าคือให้ประชาชนคนทั่วไปมักน้อย
ไม่สอนพระ
อืม
ไม่สอนคน
คือไม่ได้สอนให้คนจน
ไม่สอนให้คนจน
อืม
สอนให้สันโดษ
สอนให้สันโดษ
อย่าล้ำสิทธิ์คนอื่น
อืมแสดงว่าคือคนรวยก็สันโดษได้
สันโดษได้คนจนได้สันสันโดษได้หมดคำว่าสันโดษนี่คือเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน
อืม อืม
แล้วยินดีในหน้าที่ยินดีในความมีความเป็น
อืม อืม
คือสันตุฏฐีเนี่ยยินดี
ก็คือคล้ายๆว่าตัวเองก็คือไม่บิไม่เบียดเบียนเขา
ไม่เบียดเบียนตนเอง
ใครมีอะไรก็มีมุทิตาจิตให้ด้วย
ยินดี
อ๋อ
ยินดีด้วยนี่เป็นมุทิตาจิตเป็นจิตยินดี
อืม
แล้วก็รักครอบครัวนี่ก็เป็นสันโดษ
ครับ อืม
สันโดษในคือพอใจในความมีภรรยาสามี
ครับ
พอใจในฐานะตำแหน่งหน้าที่ในขณะนี้แต่ก็ไม่หยุดสร้างความดี
ครับ อืม ครับ
พอความดีถึงระดับก็เลื่อนขึ้นไปอีก
อื
มีฐานะขึ้นไปอีก
ม ครับ
เช่นขณะนี้มียานพาหนะอยู่คันหนึ่ง
ครับ
แล้วไม่มีหนี้สิน
ครับ
ก็ขี่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเกิดโลภไม่สันโดษแล้ว
อืม อืม
ต้องไปดาวอีกคันหนึ่ง
อืม
มีหนี้แล้วเนี่ยอันนี้คือไม่สันโดษ
อา อ๋อ
อย่างนี้ มีรถบริษัทอย่างตำแหน่งบางตำแหน่งมีรถบริษัท
ครับ ครับ
ก็ใช้รถบริษัทไป
อืม
รถส่วนตัวจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
อืม
แต่ถ้าหากมีแล้วไม่เดือดร้อนก็มีก็ได้
ครับ อืม
คือทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าตัวเองต้องไม่เดือดร้อน
อืม
นั่นเรียกว่าสันโดษ
คือไม่ได้ให้ไปเบียดเบียนตัวเองหรือผู้อื่น
อย่าเบียดเบียนตัวเองอย่าเบียดเบียนคนอื่น
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดมีมากแล้วไม่ใช้
ครับ
อันนี้ไม่ใช่สันโดษละเป็นตนี
อา
เนี่ยมันมันเส้นแบ่งมันมันนิดเดียวนะ
<chuckles> อืม
ตนีกับสันโดษเนี่ยมันใกล้กันเลย
ครับ
จะบอกเฮ้ยฉันสันโดษพระเจ้าสอนให้สันโดษ
อืม อืม
ให้อยู่เจียมเจียมจนจน
ครับ เออ
โหมีเงินตั้งหมื่นล้าน อย่างเนี้ยก็ไม่ใช่
อืม
ก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
แสดงว่าคือข้อนี้มันเหมือนกับว่าให้เราเคารพสิทธิ์ของเรา
ถูกต้อง
คือใช้ตามสมฐานะของสิทธิ์ของเรา
ส่วนสิ่งของเรา
อืม
คือการจะฟุ้งเฟ้อหรือไม่ฟุ้งเฟ้อเนี่ยมันก็ต้องดูที่ ฐานะความเป็นอยู่
ครับ อืม
ฉะนั้นความสันโดษเนี่ยของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากัน
อืม
ยกตัวอย่างคนที่มีสตังค์
ครับ
ขี่รถแพงๆเขาก็สันโดษนะฮะเขาสันโดษ
ครับ อืม ก็สามารถทำได้
ทำนำได้แต่ว่าไม่มีแล้วไปกระเสือกกระสนเนี่ยอันนี้ไม่สันโดษละผิดธรรมะละ
อืม อืม เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ